สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook คนรักลุงพลป้าแตนได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความดังนี้ครับ รอยยิ้มลุงพลที่ยิ้มกว้างสุดๆในรอบปี คงดีใจมากๆดวงเฮงคงมาเยือนแล้วความสุขของชาวบ้านก็คือถูกลอตเตอรี่ โดยภายหลังนะครับที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า เลขเครื่องบิน175ลุงพล นั่งมาน่ะเราซื้อ17และ75ถูก2ตัวถัดมานะครับบอกว่า คนดีมีโชคลาภลอยมาเสมอ งวดนี้ออกวันเกิดลุงพล งวดที่แล้วออกเลขรถและ บ้านเลขที่รวยๆครับถัดมานะครับบอกว่าลืมเสียดายคักอุตส่าห์เขียนไว้17ถัดมานะครับบอกว่า ดีใจด้วยลุงพลป้าแตนหลานชายทั้งสองได้เลขมาจากไหนคะถัดมานะครับบอกว่าเลขที่ไข่ใช่ไหม ถัดมานะครับบอกว่าสุดยอดค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าดีใจนะลุงพลป้าแตนดวงเฮงเข้ามาแล้วขอให้เฮงๆด้วยอย่างนี้ตลอดไปเด้อ ลุงพล และก็ขอให้ผ่านเรื่องร้ายเร็ววันถัดมานะครับบอกว่า คนดวงดีดวงเฮงสุดๆค่ะลุง ถัดมานะครับบอกว่ายินดีด้วยจ้า ถัดมานะครับบอกว่าดีใจด้วยนะคะลุงถัดมานะครับบอกว่า ดีใจกับลุงพลด้วยนะคะ ถัดมานะครับบอกว่าได้กี่ใบอะลุงแบ่งกันบ้างถัดมานะครับบอกว่าเลขไข่ต้มวันผูกแขนที่พ่อลุงบอกให้ดูถัดมานะครับบอกว่าขอให้รวยๆเฮงๆตลอดไปจ้า ถัดมานะครับบอกว่าดีใจด้วยนะลุงป้างวดหน้าน่ะเราจะซื้อตามด้วยความคืบหน้าล่าสุดคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์บทความที่เกี่ยวข้องกับลุงพลดังนี้ครับ วิธีจัดฉากลุงพลจัดฉากเป็นไหม คนทำผิดที่เป็นแพทย์จัดฉากการทำผิดได้ดีที่สุดแต่ระยะ60ปีมานี้แพทย์ทำผิดคดีดังน้อยมากแค่ 3-4 คดี จัดฉากคดีรองลงมาคือตำรวจหรือเคยเป็นตำรวจที่ทำผิด จัดฉาก ตบตาตำรวจด้วยกัน แนบเนียนจึงจับผิดยาก ส่วนตำรวจที่ยังทำงานอยู่ จับแพะมีเสมอมา การสร้างหลักฐานเท็จของตำรวจที่ชำนาญ สร้างได้โดยกฎหมายไม่ค่อยเอาผิด จึงได้ใจเช่นคดีเชอรี่แอน ตำรวจ มากมายช่วยกันจัดฉากสร้างหลักฐานเท็จจนแพะติดคุกหลายคน ตำรวจบอก ลุงพลจัดฉากกับร่างน้องบนเขา ถอดเสื้อผ้าทำความสะอาดร่างน้อง อุทาหรณ์ของผู้ชายที่สติดี 100% จะไม่ถอดเสื้อผ้าหญิงที่ตายยกเว้นชายวิปริตข่มขืนร่างนั้น อีกอย่างใกล้ร่างน้อง มีกางเกง ใช้แล้วตัวใหม่วางไว้แสดงว่ากางเกงนำมาจากบ้านใคร ส่วนกางเกงที่น้องใส่ กับเสื้อกล้ามสีขาวหายไป คงนำไปเผาทำลายการถอดเสื้อกางเกงเด็ก แล้วเช็ดร่างเด็ก อย่างดี ทำโดยหญิง 100% ผู้ชายจะไม่ทำ ถ้าลุงทำจริงกางเกงที่นำมาวางต้องซื้อมาใหม่ เอี่ยม เพราะอยู่ห่างไกลบ้านเด็ก ไปขอไม่ได้ เด็กที่หลงป่ามนุษย์ที่จิตปกติทุกคน ต้องพูดต้องนึกเหมือนกันว่าเด็กตายเพราะขาดน้ำ ขาดอาหารทุกคน อย่าเอามาเป็นประเด็นที่จับผิดลุง ถ้าลุงจัดฉากน้องบนเขา ลุงจะต้องกลับมาซักผ้าซักเสื้อ กางเกงล้างรถ ที่น้องเคยนั่งไปกับลุงเสมอ เพื่อทำลาย DNA ต่างๆแต่ลุงบอกไม่เคยล้างรถเลยเฮ้อลุงจัดฉากไม่เป็นเลย และจับลุงอย่างไร เพื่อนๆเรียนวิชาจัดฉากกันสวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า เด็ก3 ขวบถอดเองได้แล้วนะเสื้อผ้าถ้าร้อนถ้าเหนื่อยหงุดหงิดก็ดึงออกหมดละ ขนาดหลาน10 เดือนเสื้อหลวมๆผ้ายืดเสื้อกล้ามยังดึงออกได้เลยถัดมานะครับบอกว่า อัจฉริยะบุคคลจริงๆทำไมถึงเก่งอย่างนี้จัดฉากได้ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่า ได้แต่หวังให้ใครๆได้คิดและคิดให้ได้ถัดมานะครับบอกว่า ชัยพลถือว่าเซียนมากที่ทำให้ตำรวจหาหลักฐานจนหัวปั่นถัดมานะครับบอกว่าตำรวจที่ทำคดีนี้น่าจะนำไปสืบสวนอีกครั้งนะ เม้นนี้น่าคิดมากคิดตามถ้าไม่จับแพะถัดมานะครับบอกว่า ควรเอาตำรวจที่ทำคดีทุกนายตั้งแต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปใส่เครื่องจับเท็จและสาบานต่อหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง คลิปนี้นะครับเราจะมาติดตาม ในรายการถกไม่เถียงนะครับที่ได้สอบถามทนายตั้มนะครับกับคำถามสำคัญนะครับ ซึ่งพิธีกรนะครับได้สอบถามทนายตั้มกับคำถามนี้ กับข้อกล่าวหาว่าทำไปเพื่อเงินถ้าไม่มีเรื่องของเงินไม่ทำหรอก ทนายตั้มนะครับได้ตอบกับคำถามนี้ว่า คดีลุงพลผมไม่ได้เงินเลยสักบาทเดียวตอนแรกนะที่ลุงพลติดต่อมาผมคิดว่าถ้าผมรับมันคงต้องมีค่าใช้จ่ายหลายแสน แต่พอได้ไปสัมผัสลุงพลผมก็เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นคนมีเงินมากมายเหมือนที่สื่อตีข่าวกันไป ถ้าผมไปเรียกเงินเยอะๆมันก็เหมือนไปรีดเลือดจากปู ผมเลยบอกว่าคดีนี้ผมทำโดยไม่เรียกค่าใช้จ่าย คำถามถัดมา ถ้าถูกตัดสินว่าผิดจะเสียหน้าไหมทนายตั้มตอบว่าเอาตามตรง ว่าถ้าผมแพ้เรื่องนี้ผมคงเสียหน้าแน่นอนเพราะผมมั่นใจมาตั้งแต่วันแรกว่าลุงพลน่ะเป็นผู้บริสุทธิ์ มันไม่ได้แค่เสียหน้าครับมันเสียความมั่นใจด้วย คิดว่า ผมมีความสามารถไม่พอทั้งที่รู้เรื่องมาทั้งหมดแต่ก็ไม่สามารถทำให้สำเร็จได้ เรื่องนี้ ไม่ต่ำกว่า5ปีครับมันเป็นการต่อสู้ที่ยาวนานการที่ทำคดีหนึ่งมันไม่ใช่แค่เอาเขามาออกสื่อแต่เราต้องรับผิดชอบ ชีวิตของเขาตลอดทั้งช่วงเวลาที่ทำคดี ผมไม่ใช่พวก ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนครับ คำถามถัดมา ทำไมเอาตัวเองมาเสี่ยงกับการถูกด่าทนายตั้มตอบว่า ตัวผมเองผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ภรรยาผม เห็นคอมเมนต์แล้วไม่สบายใจ ผมก็บอกว่าไม่ต้องไปอ่าน แล้วรอให้ความจริงมันปรากฏดีกว่า คำถามถัดมาฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อย ทนายตั้มตอบว่า ผมอยากฝากสังคมว่าตอนนี้ คนพิพากษาไปแล้วว่าเขามีความผิดเพราะเขาโดนหมายจับ แต่เขาก็มีครอบครัวอยู่เช่นกันถ้าเขาไม่ได้กระทำผิด แล้วต้องไปติดคุกติดตาราง มันเป็นธรรมกับเขาหรอ การดูข่าวอย่าเพิ่งไปรีบตัดสิน ในศาลกับในโซเชียลน่ะมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง รอให้ศาลพิพากษาถ้าลุงพลมีความผิดวันนั้นด่าได้เต็มที่ด่าลุงพลหรือด่าผมด้วยก็ได้ แต่ในวันนี้ศาลยังไม่ได้ตัดสินว่ามีความผิด ก็ควรจะให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย คำถามถัดมาเชื่อว่าตัวเองเป็นทนายหมายเลขหนึ่งของประเทศไทยหรือไม่ ทนายตั้มตอบว่าไม่ครับไม่ขนาดนั้นจริงๆน่ะทนายเก่งๆไม่ได้ออกสื่อมีอีกมากมาย แต่มันเป็นโชคชะตาของผมมากกว่าหลังจากคดีหวย30ล้านผมก็ไม่คิดว่าจะมีคดีไหนที่ดังกว่านี้ได้อีกแล้วแต่ผมก็ได้มาทำคดีลุงพล ผมคิดว่ามันคงเป็นลิขิตฟ้าล่ะครับ ผมก็ทำให้เต็มที่ ตามหน้าที่ และจรรยาบรรณของผม ไม่ใช่ว่าผมเป็นทนายที่เก่งอะไรมากมาย